ความมืดของวัฏฏะวน ไม่เหมือนความมืด แห่งดินฟ้าอากาศ ผิดกันอยู่มากมาย ความมืดของดินฟ้าอากาศนี้ มันมีมืดมีสว่าง ผลัดเปลี่ยนกันอยู่เรื่อยๆแต่ความมืดของวัฏวนภายในจิตใจของสัตว์ โลกทั่วๆไป เป็นความมืด อยู่อย่างนั้น โดยสม่ำเสมอ ไม่ปรากฏว่ามีความสว่าง สวัยเปลี่ยน บรรยากาศเหมือนอย่างดินฟ้าอากาศนั่นเลย เพราะนั้นบรรดาสัตว์ที่มาเกิดจึงมาเกิดด้วยความมืด อยู่ด้วยความมืด ตายไปด้วยความมืดและไปเกิดอีกก็ด้วยความมืด เพราะเหตุไรถึงว่ามืดมืดเพราะไม่รู้ มาเกิด ก่อนจะมาเกิดก็ไม่ทราบว่าจะไปเกิดที่ใด กลิ้งไปนั่นน่ะ เหมือนฟุตบอลอะไรทำนองนั้น แล้วแต่กรรมจะพาไป ท่านจึง กล่าวไว้ว่ากัมมังสเตวิภัชติ สริดังหินัปปณีตัง กรรมเป็นเครื่องจำแนกแจกสัตว์ ให้ประณีต หรือเลวทรามต่างกัน หากว่าเราจะมาเกิดด้วยความสว่างไสว ด้วยความเข้าใจ เช่นเดียวกับเราเคยไป สู่สถานที่ต่างๆแล้วเราก็ไม่หลงทางเราไปได้อย่างสะดวกสบายเช่นจากนี้ไปกรุงเทพจากกรุงเทพมาที่นี่ เราเคยไปเคยมาแล้วก็ไม่เป็นปัญหาอะไร ไปสู่ที่อื่น เรารู้คุยหมายป้ายทาง อยู่แล้ว เราก็ไม่ลำบากไปไม่ผิด แต่นี้นั่น เกิดแล้วเกิดเล่าตายแล้วตายเล่าไม่ทราบกี่ครั้งกี่หนกี่ภพกี่ชาติกี่กำเนิดของสัตว์ของบุคคลของอะไรก็แล้วแต่ มันสับปนละคนอยู่ภายในมนุษย์แต่ละคนละคนภายในสัตว์แต่ละรายละรายจนนับไม่ถ้วน เพียงรายเดียวเท่านั้นที่เป็นความสลับซับซ้อนซ้ำๆซักๆในความเกิดตายของตัวเอง แต่เราก็ไม่ทราบ ได้ว่า เคยเกิดเป็นอะไรบ้าง อยู่สถานที่ใดบ้าง เป็นกำเนิดอะไรบ้างได้รับความสุขความทุกข์ขนาดไหนบ้าง มีอายุยืนนาน ขนาดไหน เป็นเรื่องที่จำไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่รู้ทั้งนั้นเรียกว่าไม่รู้เลยก็ได้เพราะมันจำไม่ได้ ถ้าว่ารู้มันลืมนี่ก็พอเข้าใจว่ารู้เคยรู้แต่มันลืมเสีย แต่นี่มันจำไม่ได้อะไรเลย ทั้งที่เราเป็นตัวการแต่ละคนละคน ถ้าจะนำเรื่องการเกิดตายออก มาสู่ตลาด โลกนี้แล้ว มันรู้สึกจะเต็มโลก เพียงเรื่องของคนคนเดียวสัตว์ตัวเดียวก็ดี ไปไหนเหยียบย่ำตั้งแต่ป่าช้าของตัวเองเท่านั้น แล้วคนนั้นก็เกิดคนนี้ก็ตาย สับปนแล้วคนกันอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วไปที่ไหนที่จะมาเจอป่าช้าของสัตว์โลกผู้มืดบอด มีเหรอไม่มี ตายกันซ้ำซักซากตายทับตายถม ทั้งเขาทั้งเรา มันเป็นแบบเดียวกันมาด้วยความมืดบอดที่ไม่เข้าใจตนเองเลย ไม่เข้าใจเรื่องของตัวเองเลย นี่มันเป็นทำนองเดียวกันนี้ มันเป็นโลกเป็นสงสาร แล้วสถานที่ใดจะมาเหยียบป่าช้าของเขาและของเรานั่นมันเป็นไปได้หรือ มันเป็นไปไม่ได้ถ้าตามหลักความจริงแห่งธรรมที่ท่านสอนไว้แล้ว นี่มันเรียกว่า ความมืดบอดมันเป็นอย่างนี้นะทั้งที่รู้อยู่มันก็สักแต่ว่ารู้อยู่เท่านั้น รู้วิถีทางเป็นมาของเรามีความหนักเบามากน้อยเพียงไรหรือมีความสุขความสบายยังไง ในการที่ผ่านมาแล้วในภพกำเนิดที่ผ่านมาแล้วภพนั้นภพนั้นภพนั้นมาทาไม่มากก็พอจำได้บางทีน้อยก็พอชั่วพอที่จะพูดได้ว่าสว่างมาหน่อย เพราะฉะนั้นจะมาเกิดที่นี่ก็ไม่ทราบว่า มาได้ด้วยไงแล้วทำไมถึงมาเกิดเป็นมนุษย์ให้เราเห็นอย่างตัวของเราเองนี่แหละมาจากที่ไหนที่มาปรากฏเป็นตัวมนุษย์ขึ้นมานี่ เราไม่ทราบ เหตุผลมันมีที่จะให้มาเกิดเป็นอย่างนี้ก็ดีให้เกิดเป็นสัตว์ก็ดี เหตุผลตามหลักของธรรมตามหลักธรรมชาติมี ทีนี้เราไม่รู้ ทีนี้เราจะเอาความไม่รู้นี่ว่าเราไม่เคยเกิด เราไม่เคยตายมายืนยันอย่างนี้ มาลบล้างความจริงอันนั้นมันก็ลบล้างไม่ได้ เพราะมันไม่จริง ถ้ามันจริงก็ไม่เรียกว่าเรามืดบอด เพราะเราทราบตามความจริงนั้นนี่เราไม่ทราบ เวลามาก็อาศัยกรรม ซึ่งเรามาเกิดเป็นมนุษย์ก็ด้วยอำนาจวาสนาที่เคยได้สั่งสมมาแล้ว ตั้งแต่บุพเพชาติเป็นลำดับลำดับมา แล้วก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์นอกจากนั้นอุปนิสัยของเรายังมีอยู่ภายในจิตใจ มันเป็นบันดาลให้พบศาสนธรรม อันเป็นประทีปดวงไฟส่องแสงสว่างให้เป็นทางเดินของเรารู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่ว เพื่อจะได้ ละเว้นในสิ่งที่ไม่ควรและบำเพ็ญในสิ่งที่ควร ส่งเสริมในสิ่งที่มีอยู่ภายในจิตใจของตนแล้วให้มีความเจริญยิ่งขึ้น ในการข้างหน้า แม้เราจะไม่มีความสามารถที่จะ แทงทะลุ ทุกลงไป ในภพชาตินั้นๆก็อาศัยกรรมดีเป็นเครื่องแทงทะลุ เป็นผู้พา ก้าวไป เป็นผู้พยุง เป็นผู้ชักจูงหรือเป็นผู้ สนับสนุนให้เราไป ท่านจึงให้เชื่อกรรม เพราะเรายังไม่สามารถในตัวของเราเอง เราต้องเชื่อกรรม ถ้าสามารถแล้วคำว่ากรรมก็หมดปัญหาไปดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่าน สักแต่ว่ากิริยาที่ทำในอัตภาพที่ท่านพ้นไปแล้วนั้น นับแต่ขณะที่พ้นไปแล้วคำว่ากรรมก็ไม่สามารถที่จะเหยียบย่ำทำลายจิตใจของท่านได้อีกต่อไป จึงว่ากรรมไม่มีปัญหาท่านพูดเช่นนั้นแล้ว แต่เรานี้ยังไม่มีความสามารถขนาดนั้นจึงต้องอาศัยการสร้างความดี เพื่อเป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเข็มทิศอันดีงาม เป็นทางที่ถูกต้องให้เราได้ อาศัยเกาะไปกับสิ่งที่ดีนั้นท่านจึงสอนให้บำเพ็ญความดีนี่หลักใหญ่เป็นอย่างนี้ เพราะสัตว์โลกอย่างไรก็ต้องหนีกรรมไปไม่พ้น เมื่อกิริยาความเคลื่อนไหวยังมีอยู่ตราบใด การสร้างกรรมยังมีอยู่ตราบนั้น และเมื่อการสร้างกรรมยังมีอยู่เช่นนี้แล้วเราจะปฏิเสธเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องสุขเรื่องทุกข์ไม่ให้มันเกิดขึ้น ภายในตัวของเราผู้สร้างผู้ทำอยู่อย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้มีหลักธรรมชาติอันแท้จริง นี่หลักความจริง นี่เราเป็นผู้เชื่อกรรม เราจึงได้อุตส่าห์พยายามที่จะยากลำบากขนาดไหนก็ตามดังที่เราทั้งหลายเราบำเพ็ญกันอยู่เวลานี้ไม่ว่าฝ่ายนักบวชไม่ว่าผู้คณะศรัทธาทั้งหลายที่มา ก็ต้องมีความลำบากต้องฝ่าฝืน เพราะอยากดีอยากรู้อยากได้ของดี ซึ่งเป็นทางที่ชอบตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้ วิริยะวิริยะ มีความภาคเพียร ขันติความอดความทนบึกบึน อุตสาห์พยายามอยู่เช่นนั้น เรียกว่าศิษย์มีครู เราจะได้อาศัยอันนี้แหละ เป็นเครื่องพยุงจิตใจของเราให้เข้าสู่ระดับอันสูง จะเป็นความสว่างไป ด้วยอำนาจแห่งกุศล กุศลนี้พาให้สว่างไป หากเรา มีความสามารถ ที่จะ ทำแสงสว่างคือปัญญาญาณให้เกิดขึ้นด้วยการปฏิบัติของเรา ในชาตินี้ ก็ยิ่งดี ยิ่งจะประจักษ์เรียกว่าสว่างไปอย่างเต็มที่ เหมือนดังพระพุทธเจ้าและสาวกท่านเป็นผู้สว่าง แทงทะลุปุโปร่งไปหมด ไม่มีอะไรเหลือที่จะปิดบังได้ ตามหลักธรรมท่านว่า ไว้สี่ แยกเป็นสี่แขนง สี่ประเภทตโมตมะปรายโนทั้งมืดมาทั้งมืดไป นี่ ตโมโชติปรายโนมืดมาแต่สว่างไป โชติโชติปรายโน ทั้งสว่างมาทั้งสว่างไป นี่หมายถึงความสว่างด้วยกุศลด้วยการประพฤติตัวคำว่ามืดมามืดไปนั่นก็มาเกิดก็สักแต่ว่ามาเกิดเกิดแล้วเพียงแต่ร่างเป็นมนุษย์จิตใจที่จะใฝ่ต่อบุญต่อกุศลเชื่อต่อบาปต่อบุญนั้นไม่มีเลย เรียกว่ามืด มาก็มืดมาอย่างนั้นเนี่ยอยู่ก็มืดอยู่ไปก็มืดไปหา สิ่งที่จะสมหวัง ไม่มีภายในบุคคลคนนั้นทั้งที่ก็หวังอยู่ภายในจิตใจแต่สิ่งที่จะสนองความ หวังนั้นไม่มีเพราะมืดมา มืดไป ผู้มืดมาสว่างไปเช่นผู้เคยทำความชั่วเสียหายไม่ดีไม่งามมาแต่ก่อน แล้วพอรู้สึกตัวแล้วกลับตัวประพฤติตัวเป็นคนดีต่อไปก็ชื่อว่าเป็นผู้มืดมาแล้วสว่างไป ผู้สว่างมาแล้วสว่างไป โชติโชติปรายโนหมายถึง เวลามาเกิด ตั้งแต่เริ่มแรกรู้เดียงสาภาวะมาก็พยายามทำแต่ความดีเรื่อยมาจนกระทั่งอวสานแห่งชีวิต ตั้งแต่ต้นเลยมืดมาสว่างมาสว่างไปเรื่อยนี่แยกได้หลายประเภทนี่แสดงแต่เพียงเอกเทศเท่านั้นที่อธิบายนี้ไม่ใช่ว่าจะแจ้งไปทุกแขนง แสดงตั้งแต่เพียงว่าหลักใหญ่พอให้เราได้นำไปพิจารณา คำว่ามืด นั้นมืดเพราะอะไรมืดเพราะกิเลสตัณหาอาสวะมืดเพราะบาปอกุศล คำว่าสว่างนั้นสว่างเพราะธรรม คือคุณธรรมคุณงามความดี มีทานศีลภาวนาเป็นต้นนี่เป็นความสว่างด้วยสิ่งเหล่านี้ด้วยคุณธรรมเหล่านี้ แต่คุณธรรมเหล่านี้มีมาก ก็สามารถที่จะแทงทะลุในปัจจุบันชาติ ตัดขาดจากวัฏฏะคนทั้งหลายให้พ้นไปได้ใน ประจักษ์กับจิตใจตนเองดังพระพุทธเจ้าของพ้นและสาวกทั้งหลายเป็นพ้น เห็นประจักษ์ภายในจิตใจ นี่เป็นอันว่าหมดปัญหาท่านเหล่านี้ท่านเป็นท่านที่หมดปัญหาโดยสิ้นเชิงบรรดาปัญหาของโลกทั้งหมดในสามโลกนี้ ไม่มีในท่านผู้เป็นเช่นนั้นสำหรับเรานี่เป็นพวกเราทั้งหลายนี่เป็นผู้แบกปัญหาทั้งหมด จึงเป็นภาระอันใหญ่แต่ปัญหาทั้งสามโลกนี้ อยู่ภายในจิตใจของเรา ฉะนั้นจึงต้องหนักไปอยู่ในสถานที่ใดก็ไม่พ้นความทุกข์เป็นแต่เพียงว่ามีมากมีน้อยต่างกัน เพราะปัญหายังมีอยู่ที่ใจคำว่าปัญหาก็ต้นเหตุของปัญหาก็คือเรื่องของกิเลส มีอยู่มากน้อยภายในใจก็ต้องสร้างปัญหาขึ้นมาจนได้การสร้างปัญหาขึ้นมาก็ต้องทำให้เกิดความทุกข์ความลำบากแก่ ตนในภพชาตินั้นอยู่โดยดีถึงจะไม่มีมากคำว่าทุกข์ใครก็ไม่ต้องการ เมื่อผ่านมาเล็กน้อยก็เป็นสิ่งที่ไม่สะดวก ภายในจิตใจเช่นเดียวกัน นักปราชญ์ทั้งหลายท่านจึงตำหนิ ที่เราเป็นชาติที่เหมาะสม และอยู่ในวาระอยู่ในวัยที่เหมาะสมอยู่แล้วด้วย สกลกายไม่ขาดตกบกพร่องอันใดหูตาก็ดี จิตใจก็ไม่เป็นใบบาดเสียจริตได้มาประพฤติพรหมจรรย์ การปฏิบัติศีลธรรมรักษาศีลรักษาธรรม นี้จึงชื่อว่าเป็นการบำรุงส่งเสริมคุณธรรมที่เคยมีอยู่ภายในจิตใจของตนให้มากหรือเพิ่มพูนขึ้นไปโดยลำดับลำดับ คำว่าการส่งเสริมนั้นก็คือการบำรุง ต้องเจริญขึ้นโดยลำดับลำดับอะไรก็ตามเมื่อรับการบำรุงย่อมจะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆสิ่งที่มีวิญญาณก็เติบโตขึ้นแม้แต่ต้นไม้ก็ยังต้องเติบโตเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ถ้าขาดการบำรุงเสียสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จะเจริญได้และเสื่อมได้มันก็มีทางเสื่อมได้เหมือนกัน จิตใจเราร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของอยู่เสมอแต่เราไม่ทราบว่าจิตใจร้องหาความช่วยเหลือจากเจ้าของคือจิตใจหวังความสุขอยากจะพ้นจากความทุกข์ความทรมานทางด้านจิตใจความทุกข์เพราะเหตุใดก็ตาม เป็นสิ่งที่ไม่พอใจเลยอยากพ้นอยากหลีก ให้พ้นไปได้ถ้าพอจะหลีกไปได้ในสถานที่ใดหรือผู้ใดที่จะพอปลดเปลื้องความทุกข์ความลำบากภายในจิตใจของตนให้ออกได้ หรือออกจากทางกายที่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยก็อยากจะให้ไปพึ่งพาผู้นั้นให้ช่วยปลดเปลื้องแต่นี้ต่างคนต่างจำเป็นมีภาระเท่ากันหนักเท่ากัน จะยกของคนอื่นมา รับอีกก็ไม่